ทำอย่างไร ฉันจะทำอย่างไร อยากรักแต่ไม่กล้ามอง กลัวมองเฮ้ยเอาวุธโอ้โห ว่าเธอมีของที่ไม้ปองมาตั้งนานมัวแต่นั่งคิดจะทำอย่างไร โอ้ยถ้าฉันพลาดไป คงเสียใจไม่ใช่น้อยแต่เธอได้สวยและงามหยดย้อย เอาวันนี้ละโวยจะเข้าไปคุยกับเธอ เสียงเพราะปะ ไหนลองมาฟังหน่อยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอนะ มันเพี้ยนผิดไปสักทุกคำ งั้นมาฟังธุรกรรม ที่ใจฉันมันยื่นไป
โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อน
ไม่ชอบ
ไม่บอกง่วงไง
ไม่ชอบให้ผมดีด
ไม่ชอบ
ชอบให้ผมนิ่งๆ
นิ่ง
ไม่ชอบให้ผมรั่วเลย
ๆไม่ชอบ
ถ้าผมรั่วเนี่ยไม่ชอบเลย กูเต้นออนแอร์คนรถเลยเหรอ โอ้ยเคยเลย
อ้าวขอบคุณค่ะ
จาก 3,000 กว่าเต้นออนแอร์คนออกว่ะ
คนเข้ามาแล้ว